มันยังบ่มีออเดอร์เนี่ยพี่เลยฮะ โอ้พอเอาไปเปลี่ยนแล้วนี่ตัวนี้
<laughs> จกตากันละบัดนี้ทั้งนั้น <laughs> โอ้งองามภายนอกตัวนี้เนาะ
โอ้งามลูกพี่นี่
ของพ่อใหญ่แพงบ่
ลูกพี่แผงของใหญ่
<laughs> คือฮู้ว่าลูกพี่แพงของใหญ่ แม่หัวโล้นครับแม่นางหลายปานใดพ่อแพงตัวนี้
ห้องสิบเจ็ด
ห้องครับราคาห้องสิบเจ็ด
ค่าห้อง
<laughs> มองเอาสิบเอ็ดบ่
แต่ว่ามีผู้ให้แล้วสิบสามห้าร้อยแล้วแต่ว่ามันบ่ได้
ครับ แม่นางครับพี่น้องสูง ประมาณร้อยสามห้าบวกครับตัวนี้ หัวงามครับ
นั่นแหละลูกมันแม่แดง ลูกแม่นั่น
ฮะ อันไหนก่อน
เป็นแม่ลูก
โอ้ อันนี้เปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดสิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดแม่นางครับนี่งัวงามอันนี้เป็นแม่ลูกเนาะ ลูกตัวแม่ แดงจึ้งครึ่งครับแดงเข้มๆเลยตัวนี้ลูกตัวแม่ เท่าไหร่ครับคมนี่ สองหมื่นห้าครับแม่หัวโล้นเฮ็ดเขา อืมลูกโอ้ จบครับงามงาม ลูกตัวแม่ อืม สองหมื่นห้า หัวงามครับความสูงสิประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกครับแม่เครื่องดำ เบิร์ดระบบพ่อใหญ่แพง ครับสองหมื่นห้าครับหมื่นเจ็ด เบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สี่
สี่สี่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า พ่อแพงหนองหลวงอ่ะขอบคุณครับผมครับอ่ะฝากงัวเลี้ยง จำๆครับ
เฮ็ดอะไรฟ้าไปใส่กับไป
ยังคือพากันจึ้งกันอยู่
โอ้ยเคยรอด
คือว่าอังใดคือบ่ว่า
เขาให้รอดหมื่นตั้งตัวเดียว
<laughs> โอ้ยว่าโอเคไล่ไล่ตะเวย โอ้ว่ารอดหมื่น
คือว่า
เอาเอาอยู่ว่ารอดหมื่นนั่น
หูยาวเขาตี
บัดนั้นคือบัวว่าได้ยาวเนี่ยปกติ
เขาให้หลายมาเลยล่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เสีย สหา
เรา
สสองเสี่ยวเท่าไหร่
ต่อกัน
ของผู้ใหญ่อูบ่
แม่น
ครับ รวมหัว ความสูงร้อยหกสิบอัพครับพี่น้อง ความสูงนี่ได้ แต่ว่า อยากบางครับถ้าอยากแหลมจักหน่อยครับ มันออกทรงหัวหูครับพี่น้องว่าทรงนี่มันจากจอยครับพี่น้อง หมานบ่ห้อยคำมื้อนี้
โอ้ยเนี่ย
ฮะ
ขายคู่นี่แปดพัน
ใส่
นี่นี่คู่นี่แปดพัน
สองแม่นางนี่
เมียนั่ง ขายแปดพัน
หารสองตัวละสี่พัน ครับ พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่ตัว
โอ้ยมันจะขับแพ้ขาดหัวสามตัว หมอหมอว่าหาตัวเศร้าหก
ตัวนั้น
ว่าเจ้าของซื้อได้ดีมันจะขาดได้เดียวมึง ไป
ยังยังเหลืออยู่ตัวนั้น
เออยังอยู่ตัวนั้นถ้ามันได้ได้น้ำตัวนั้นละ
ครับ หลายไปได้แล้วครับตัวนั้น
ตัวนั้นว่าแปดพันนั่นละพระเจ้าให้เจ็ดพัน
ค่ากันอยู่พันหนึ่ง
ห้าพัน
ทรงสิรูปอยู่
ห่วยคืออยู่เนี่ยเรื่องมันจะลุกเหลือ
ครับ
อันนี้ก็ซื้อว่าขันเตรียมเขาเจ้านี่
เออ ซื้อเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
ซื้อที่มา
หมื่นห้า มีกำไรกับปล่อย
บ่อย
ครับลูกตัวผู้ครับ เบิ่งว่าสิบห้าครับพี่น้อง
ผมว่าสิบหาไง
โอ้ยลูกกันบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องลูกใหญ่เติบเลยสูงเม็ดแล้ว แม่สูงประมาณ ร้อยสามห้าบวกครับตัวนี้ สิประมาณลูกสองนี่แหละ ลูกสองลูกสามประมาณนี้แหละพี่น้องเครื่องดำๆครับแม่ก็บ่ได้จอยได้พี่น้องชุดนี้
สองเหรอ
ครับหมื่นห้า หมื่นห้ากับแม่นางตัวนั้นแปดพันเนาะอ่าเหลืออยู่นี่พี่น้องตัวนี้ความสูงก็สิประมาณร้อยยี่ครับ
อันนี้นี่สิบสาม นี่นั่นสิบสองห้าร้อยนั่น
ไอ้ หมื่นสาม ตัวนี้เป็นแม่นางบ่นี่
อันนี้แม่นางนี่
ครับแม่นางสายบดครับโอ้ยสาย ขาว
ห้าร้อยนี่
ครับ เท่าไรก่อนนี่ฮะ
สิบสามห้าร้อยนี่
สิบสามห้าร้อย
อันนี้หมื่นสองห้าร้อยนี่
อันนี้กับแม่นาง
แม่นาง
หมื่นสองห้าร้อยครับพร้อมทับพร้อมสมครับ ถึงสายแดงสายขาว อ๋อเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
หกศูนย์ห้าสี่
ยังเกาะ
หกศูนย์ห้าสี่
หกศูนย์ห้าสี่ห้อย
ครับ
ห้อยคำสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผม ครับฝาก งอเลี้ยงห้อยคำครับพี่น้อง โคมลูกโตแม่ครับเพิ่นอยากได้อยู่สิบหก สิบหกห้าร้อย
สิบหกห้าร้อยครับ
ครับ นะต่อรองกันอยู่พี่น้องเขาว่าหางัวไปเลี้ยง
พวกเดียวกันนะคุยกันเอง
ยังบ่แล้วครับ แม่สูงสิประมาณร้อยสามสิบห้าครับ ลูกงามครับ ลูกตัวเมียพี่น้อง สิบหกพี่น้องสิบหกห้าร้อยครับ
ก็ขายไม่ได้เลย
พี่น้อง เพิ่งงัวโคมโคมละสิบหกห้าร้อยเด้อพี่น้องเลย ราคาช่วงนี้ครับมันโหลดลงหลายครับพี่น้องงัวเลี้ยง บ่ค่อยมีคนซื้อครับ จักหน่อยก็ขายแยกขายหยังไปครับสมปูสมปุ๋ย
แต่ว่ามึงลูกบัวว่ามันยัง
เป็นแม่อยากลูกบ่หอยไรตัวนี้
จักผมก็ซื้อเขามา ซื้อเขามาอยู่นี่
เดี๋ยวเบิ่งมันเข้าหูเข้าตากันจัดรถบัดติ
เออ
โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้อง สูงโอ้น่าจะร้อยห้าสิบอยู่
ร้อยห้าสิบ
ครับ
โอ้หมดตัวบ่
เปิดเปิดเท่าใดเท่าไรแม่นี่
เปิดห้าพันห้า
สองหมื่นห้าห้าร้อย
แม่น
ต่อได้
ครับต่อได้ต่อบ่ได้หลาย
อ่าคุยกันจักหน่อย
ก็ยังหน่อย
เอาเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
แม่น
หอยไลสว่างแดนดิน
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ ฝากแม่ใหญ่ๆครับ เป็นแม่แยกลูกคนนอนเลยเนาะ อาจจะเป็นแม่แยกลูกแล้วพี่น้องสูงใหญ่ครับสาวหาหาร้อยครับต่อเอาพี่น้อง เท่าไรละห้อยโลดคมลูกเล่
สามห้าร้อยนะครับ
ห้องบ่ตั้งบ่
ห้องห้อง
ห้องเปิด สิบสามห้าร้อยโอ้มาขี่ดื้อนะผู้น้อยนี่
คือเจ้าของมันละ เอาบ่แม่เอาลูกนี่ล่ะ สามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อยลูกตัวผู้ครับ แม่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบวก
ร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ครับ สิบสามห้าร้อยต่อได้
ต่อได้จักหน่อยครับ
เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
หอยโลดลงเย็นขอบคุณครับ ฝากโคมลูกตัวผู้ครับลูกชะโลเล่พี่น้อง
ลูกแม่พ่อ เอามัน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 จอยเป็นชื่อหลาลูกหีดนมน่ะ อืมตัวน้อยตัวนี้ซ้ำกันไปละ
ค่ากันอยู่เท่าใดล่ะครับ ค่ากันอยู่เท่าใดปะ ครับ เพิ่นอยากได้เก้าพันห้าบ่ เอาให้เพิ่นเก้าพัน ครับ อืม หลอดหมื่นพี่น้องสำหรับ
บ๊ายบายจูจุ๊บควนควน
สำหรับผม ผมก็ว่ามันพอสื่ออยู่พี่น้องหมื่นก็ได้ แต่ว่าพี่น้องเขาเจ้าก็ให้ดีครับ เก้าพันครับพี่น้อง อืมเอา คุยกันเบิ่งครับค่ากันอยู่หาร้อยครับพี่น้อง เอาไปทางไหนห้อย
ว่าเสียวเมื่อบ่ได้ขายครับ
บ่คือ
ครับจะได้ครบละสิบหกต่อรองได้
แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับลูกแรกผมได้ครับ
น่าจะลูกแรกเนาะครับตัวนี้
ครับผม ลูกลูกแรก
ความความสูงสิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละครับ
ครับ ครับผม
หมื่นหก
นี่ได้ครบละหมื่นหกครับต่อรองได้ครับ
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกใหญ่เติบนี่ลูกตัวแม่บ่นี่
ลูกเล็กครับ
ลูกตัวผู้เนาะอันนี้ครับลูกตัวผู้ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ลูกแรกคือกันตัวนี้ก็ได้ ความสูงสิประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดคือกันครับพี่น้อง สองโคมครับพี่น้อง ยกก็ได้แยกก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ ต่อรองได้ครับ
ราคาซ้ำกันเนาะ
ครับผม
โคมละหมื่นหกต่อรองได้
ครับผม
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ด
สองเจ็ดศูนย์เจ็ด
สองเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
ห้อย
ไตวานอนครับ
ครับผมขอบคุณครับอ่ะฝากพี่น้องครับสองโคมครับ
ครับ
ควายเลี้ยง เป็นตะเลี้ยงครับเพราะว่ายังเอ่อเป็นครับแม่ลูกแรกครับ อนาคตให้ลูกให้เต้าได้หลายอีกหลายตัวอยู่พี่น้อง
มีพันหนึ่งมาไป รูดพันมา
บ่ได้ซื้อหรอก
เท่าไหร่ขายด้วย
สามพันวัน
ห้อยนิดครับมาให้ราคากัน เดี่ยวกันหรอบ่ครับผมนี่ จูงไปทางไหนเอาไป โอ้ กินยาบ่เลือกครับ <laughs> ผมสะอ่อนเห็นควายกินยา ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะครับล่ะ
ตัวเมียตัวเมีย
ลูกตัวแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ ห้าบวกครับ เปิดเปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
เปิดไว้สิบสอง
สิบสอง โอ้ยจะมันถือพี่น้องเอ้ยเปิดมาต่อได้ป่ะครับนี่ อ่ายังคุยกันได้อีกอยู่พี่น้อง โอ้ยผู้ใดมีหญ้าน้ำกันแท้น้ำ อันหน้าหลายๆแล้วมาเอาไปเนี่ยพี่น้องบ่ต้องหาซื้อเครื่องตัดหญ้าดอกบ่ได้ ยากเติมน้ำมันครับอันนี้ หญ้าเปลี่ยนได้ปุ๋ยใส่ให้นาพร้อม
ตัวแม่ว่า
ครับลูกก็โตแม่เด้อพี่น้องนั่น สิบเท่าไหร่ก็ละสิบสอง
สอง
ต่อได้เอาเบอร์โทรไว้นะครับผม
ตัวได้ ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
สามหกสองแปด
สามหกสองแปดห้อย
โอ้ยตวน
ห้อยตัวเนาะครับเนาะทั้งวลิตบ่เหรอ
แมนแมนแมน
ครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับ ควาย เอ่อ เลี้ยงง่ายๆครับกินยาบ่เลือกครับเบิ่งเอาพี่น้อง สำหรับ สถานการณ์มื้อนี้ก็ส่วนมากก็ซื้อขายง้อเนื้อครับง้อเนื้อก็พอได้ซื้อได้ขายอยู่หางใหญ่ก็เข้ามาอยู่พี่น้อง ในส่วนของงัวเลี้ยงก็ถือ ฝืดๆคือเก่าล่ะพี่น้อง สู้ไปพี่น้องเอ้ยตามสถานการณ์มันกลับมาปกติครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ